ถ้าหากคุณแม่ตั้งครรภ์ท้องแรกมีประวัติคลอดก่อนกำหนด คำว่าคลอดก่อนกำหนดก็คือคลอดก่อนอายุครรภ์สามสิบเจ็ดสัปดาห์ค่ะ แล้วคุณแม่ตั้งครรภ์ท้องที่สองเนี่ยมีความกังวลมากๆเลยว่าจะคลอดก่อนกำหนดเหมือนท้องแรกไหม เราจะต้องดูแลตัวเองอย่างไร ขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่าถ้าเรามีประวัติเรื่องของการคลอดก่อนกำหนดในท้องแรก ท้องสองเนี่ยค่ะคุณแม่มีโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดเหมือนท้องแรก แต่ไม่ได้บอกว่าท้องสองจะต้องคลอดก่อนกำหนด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนท้องแรกนะคะ แต่มีโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดมากกว่าคุณแม่ตั้งครรภ์ที่ไม่เคยมีประวัติเรื่องของการคลอดก่อนกำหนดนั่นเอง เพราะฉะนั้นในระหว่างตั้งครรภ์ท้องที่สองเนี่ยสำคัญที่สุด คุณแม่ต้องรีบไปฝากครรภ์ทันที แล้วก็ไปฝากครรภ์ตามนัด หากมีอาการผิดปกติเช่นมีปวดท้องท้องปั้นแข็งบ่อยๆ ต้องรีบไปโรงพยาบาลก่อนนัดเพื่อที่คุณหมอจะได้ยายับยั้งนะคะ ไม่ให้คุณแม่เนี่ยคลอดก่อนกำหนด เพื่อที่จะให้คุณแม่ได้นอนพักได้ให้คำแนะนำต่างๆ ป้องกันการคลอดก่อนกำหนดเหมือนท้องแรกนั่นเอง สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ คุณแม่อย่าไปช้าเมื่อมีท้องปั้นท้องแข็ง หรือแค่มีมูกเลือดออกนิดหน่อยต้องรีบไปโรงพยาบาลทันที เพราะถ้าไปแล้วปากมดลูกเปิด สามสี่ เซนขึ้นไปแล้วเนี่ย โอกาสที่คุณหมอจะยับยั้งไม่ให้คลอดก่อนกำหนดเนี่ยค่ะ มีได้ยากมากขึ้นนั่นเองค่ะ